ครับตอนนี้ก็ เป็น คลิป ใส่ตุ้มนะครับเนาะสิมาใส่ตุ้ม ผมสิใส่อยู่ทุ่งนาทุ่งนี้แหละครับ เป็นเป็นทุ่งนากับเป็นห้องติดห้วยเนาะ ก็ ใส่เรียบร้อยครับ เหยื่อที่ผมเอ็ดไว้ ก่อนหน้านี้เนาะคลิปคลิปก่อนหน้านี้ผมเอ็ดเหยื่อคลิปนี้ผมสิมาใส่นะครับ ว่าผมสิใส่ใส่แน่เนาะ ก็ตุ้มสี่อันครับผม กับเป้าหมายเนาะเป้าหมายคือ กุ้งถ้วยหนึ่งมาเถอะ ให้มันได้พอกินอ่ะรอบที่แล้ว บ่ได้กินเลย ได้กุ้งน้อยเดียวนึง บ่ทันพอกินเนาะรอบนี้เป้าหมายว่าสิให้มันได้จักถ้วยหนึ่งนะ นะครับคันได้จักถ้วยหนึ่งเนี่ยโอเคเลย เยี่ยมเลยแหละเอาง่ายๆ เดี๋ยวผมสิ ทยอยใส่ทีละจุดทีละจุดนะครับเนาะแต่ก็ ใส่ให้เดียวกันนี่แหละเพราะว่าผมได้ใส่เป็นจุดซื่อๆแต่ว่าให้เดียวกัน เป็นจุ่มไว้นะจังจังยามง่ายว่าเถอะคันเอามันเอาเบิดไฮไปโลดนะมันมารวมกันว่าเถอะเดี๋ยวมื้อใหม่จังไปให้ใหม่ครับผม ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิไล่ให้เบิ่งนะว่าใส่หม่องไหนแน่ ครับผม จุดนี้ก็เป็นจุดแรกเนาะครับเนาะที่ที่ใส่เนาะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมเห็นกุ้งหลายอยู่เด้ออยู่นี่ ผมมาใส่เบ็ดเมื่อวาน เห็นกุ้งหลายตัวอยู่ นี่ครับ นี่เนาะ ตั้งไว้เลยวะ ตั้งไว้นี่วะเฮ้ยบ่อยู่วะ นี่ครับเรียบร้อยนะ อันแรก เดี๋ยวอันที่สองก็เอาใกล้ๆกันนี่ละยังไปบ่ไกลเนาะ ครับเกิด อันที่สองนะครับเนาะ เอานี่เลย เดี๋ยวไอ้สองอันนี้เอาไว้กลางครับ สองอันคู่กันนี่ไว้กลางเลย ไปทางไหนเนาะมันไปทางพี่ดีกว่ามั้ง นี่ครับ เอาไม่ต้องเอาไกลกันมากหรอกเอาใกล้ๆกันเลยจุ่มๆกันละ มองมันเนาะ อืมค่อยๆนะครับเดี๋ยวปลาเข่าเขาเสียเนาะ นี่ครับโอ้อยากสูงจังน้อยอยู่ครับ ปวด อ๋อ ใส่แล้วครับอันนึง นี่อีกอันนึงบัน อันนี้ปลาเข่าตายเบิดอันนี้ นี่ครับ อืมคือที่บปิวไทยแล้วมั้ง นะครับเรียบร้อยครับผม หนึ่ง สองนะครับ สาม สี่จุพุ่นครับแค่นี้แหละครับผมใส่แค่นี้พอ ไม่อยากใส่หลาย แล้วก็ที่อยู่กันเลาะนี่แหละ กุ้ง เอ้ยหรือว่าไปใส่พุ่นเดี๋ยวเดี๋ยว ง่ายมองง่ายมองครับ อ่าตอนนี้รู้สึกว่าสิเป็นเหอะเป็นอย่างเล็กน้อยเนาะน่าจะกุ้งน่าจะหลายโอเคครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นครับมื้ออื่นที่มายามเนาะเรียบร้อยครับผมก็คลิปนี้ก็ที่พอแค่นี้เนาะครับเนาะก็เป็นคลิปใส่เนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นมายามครับว่าได้ได้หลายได้น้อยนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อเจอกันคลิปใหม่ครับผมสวัสดีครับ